Hey, you're finally awake. I'm your new owner.
เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้ เราจะมาเล่น
I would look back at you, but I need to look at the road.
เกม Goat Simulator 3 กันนะ โอ้โห
Safety first, you know,
มีแฮก กำลัง
turning two and all that.
เชียร์อยู่ด้วยเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
Anyway, this is the point. Look, we're almost there.
อ่ะ ถึงแล้วครับเอ้ยรีบไปเร็ว
Okay, so
ชึบ skip intro เลย
where do I begin?
มาแล้วครับอ๋อ
ว่าเกมใหม่ของช่องเรา
วับ ใช่ครับอยากจะชวนเพื่อน
นี่ เอาแกล้งเพื่อน
<laughs>
นายเป็นแกะมือใหม่ของเมืองนี้นะ นี่คือภาค 3 ของ Goat Simulator ที่แผนที่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใครมีวิธีเล่นที่สนุกสนุกก็บอกแล้วกัน
เว้ยเดี๋ยวก่อนเถอะขอตูด
<laughs> คันเหรอ
อันนี้คือเขาประกวด
เฮ้ยกำลังประกวดอยู่
โอ้ย
ประกวด
ไม่เห็นจะสวยดิมของปาล์ม
ข้าวโพดยักษ์
แกง
นี่ครับ โอ๊ย เดี๋ยวพิธีกรหาย พิธีกรของฉัน ไปเป็นพิธีกรเอง เฮ้ยพิธีกรไปไหนวะเนี่ยพิธีกรไปไหน
เย้ นี่ดูดิดูดินะสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่าผมรู้ว่าที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี่คืออะไร มันก็คือมันคืออันนี้นะครับผมคือ
คือผมเอง เอาให้ตากล้องดูใกล้ๆ
ใกล้พอไหมครับ ไก่ต่อยไปแล้ว
ผมไม่ตายด้วยโอ้ยโคตรอึดโอ้ยพาผมไม่ไหนผมจะตายกับโพดยักษ์ผมจะตายกับโพดยักษ์โอ้ย
ผมจะพา โอ้ย
ให้ผมมาดูอะไรผมจะตายเอาพิธีกรผมขึ้นมาโอ้ตีลังกาด้วย
เดี๋ยวผมจะพาคนไปดูที่ผลที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้จริงๆนะครับ
อะไรอ่ะ
มันคือที่ปลูกผักไงล่ะ
โอ้ ตรงนี้เขาวิจัยการปลูกผักยักษ์ใส่อะไรบ้างอ่ะ
โอเคเราต้องใส่ปุ๋ยก่อน
นี่ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยอุ้ยปุ๋ยพุ่งวิ่งพุ่งวิ่งด้วยอ่ะ
ไปดิ
โอ้ใส่แล้วโตทันที
โอเค
นี่ปุ๋ยมาตราจันปุ๋ยมาตราจัน
ร้องเพลงโอ้ยโอ้ย
นี่ไงเรา เอาคืนได้ว่ะเฮ้ยภาคนี้ดีอ่ะ Goat Simulator คืนได้
ไหนตัวไหนตัวไหนโอเคนี่ใช่ไหม
คนเอาคืนได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว
ไอ้
นายเป็นแพะที่เพิ่งเข้าเมืองมาเป็นเพื่อนดีๆต่อคนในเมืองนี้หน่อยได้ไหม โอ้โหอะไรเดี๋ยวปีนเสาไฟฟ้าก็ปีนโอ้โห
ไอ้ อยู่นี่เลยแต่คอยบอกให้ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงไง
ร้องเพลงไงอะ กดคลิกซ้ายที่ตัวมัน
เฮ้
อุ้ย
ยเฮ้ย
มันกดต่อได้ไหม
เฮ้ยแบะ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 โอ้ยิ่งร้องยิ่งโต เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
ทุกคนดูเด็ผมกำลังขึ้นมาอยู่
เฮ้ย โอ้ยเมืองอย่างสูง
ครับผมคิดว่า
เฮ้ยเราทำ quest ดีกว่ามันมีปลดล็อกตัวเยอะแยะเลยแต่งตัวให้มันเท่กว่านี้หน่อยดิ
เขาบอกว่าให้เรา มันมีชุดกล้วยด้วยนะผมบอกไว้ก่อน
เท่หล่อๆเลยดิเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาแล้วอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
เข้าไปข้างในอ่ะ อ๋อมีประตูลับข้างล่าง นักเวทเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเราต้องทำมันนั้นก่อนโอ้โหแล้วผม อุ้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยโหอะไรเต็มไปหมดเลยซิง
อ๋อคือเราต้องมาทำอันนี้ก่อนเราจะให้ดูไงเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ของเนี่ย เพราะว่าผมไปทำอันนี้ก่อนแล้วมันเข้าผมไปเลย ได้เงินมา 5,000 บาทเลย
เฮ้ยไปซื้อโค้ดใหม่แล้วนะเนี่ย
นี่คือ
เฮ้ยนี่ยังไม่ได้โรยไง
ปึ๊บใส่ปุ๋ยไปก่อนใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ชิงแบะ
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยได้แล้ว3 อัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้อีก 5,000 ผมขอดูนี้ก่อนนะทุกคน มีไงเอ้าเราต้องทำ quest เพื่อเปิดประตูเหรอ
เฮ้ยแต่งตัวใหม่ดิ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเพราะว่ามันมีพลังใช่มันมีพลังเขาบอกว่าถ้าเกิดเรากดไอ้ตรงส่วนเนี้ยเราจะบินได้
มีพลังเหรอ ไปอีก บินได้ด้วยเฮ้ยติดเจ็ตได้
ซื้อเลย
ทำ quest ให้เสร็จเถอะ
อ๊บโอเคโอ้มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย นะครับ
โอ้โหโคตรเท่เลยทุกคน
เฮ้ยยิงได้อ่ะ
ว่าผมจะแกล้งคนนิดหน่อยนะ
อุ้ยได้กล่องดีมาแล้วครับ
เฮ้ยมีไก่ด้วย
เดี๋ยวอย่าแกล้งไก่ เอ้ยไม่โดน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  เฉียวแล้วโอ้โห
ไปไหนแล้วคะ ไปไหนแล้ว
ไก่หายไก่บินจรวด
แก้ดีกว่าแก้ดีกว่า
Chicken to the moon friend my friend โอ้ ตั้ง
อุ้ยโอ้โหหายไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนกลายเป็นก้อนหิน
เละ
<laughs> มันยังเอาขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห อะไรมา กลับมากับงานรายงานพิธี การมอบรางวัล ข้าวโพดยักษ์ออกข้าวโพดมาอยู่แล้วครับโอ้ย ใครมาจุดพลุตรงนี้
แย่ดีดีกว่านี้
ไอ้แพะตัวนี้อีกแล้ว
เฮ้ยอีกคนขายขี้ดีกว่า
เฮ้ย ขายเดี๋ยวขายเท่าไหร่
ขาย 5 บาท5
ขายเหรอ
บาท
จะขายขี้พิมพ์จะตีกัน
โอ้โห
อุตส่าห์อดทน เฮ้ยเจอรถแทรกเตอร์
แล้วผมทำลายรถได้ไหม
โอ้โห อุ้ยอุ้ยยิงได้หลายอันพร้อมกัน เป็นเก้าอี้
I believe I can fly
อีลอน มาร์คจะซื้อไหมครับส่งคนไปดวงจันทร์ได้สบายเลย
แพ้ตัวนี้ครับ เฮ้ยขับรถได้ โอ้
โหแพ้ขับรถ
ยเดี๋ยวนะผม
นี่ดูมันหัวมาด้วย
โอ้ ย
มันโผล่หัวมาทำไมมันเป็นหมาใช่ไหมเนี่ย
อ้าวขับรถไม่ได้เลย
เจ้าแพะเอ้ยยิงทิ้งเลยอีรอ
งั้นเข้าไปเลย แพ้อารมณ์เสีย
ต้อง
ในฟาร์มตรงนี้มีอะไรให้ทำไหมเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะโอ้ยอ่านใหม่ นี่เฮ้ยอะไรอ่ะ
อี ดิวเกียนด็อกซันเดลเหรอบอกว่าใครที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยจะสามารถขึ้นไปบนตัวเรา โอเคแล้วได้มา
โอ้ยเราคิดได้โอ้ยมันยืดตัวมันยืด
มันยืด
โอ้ย
เอาแพะขาวดีกว่า
เอาแบงขาวไป
บัตตี้ของเรานะครับก็คือแพะขาวนั่นเอง
แม็กขาวสปาเกตตี้
ผมว่าผมจะลองหาคุณยายแล้วกัน
มีพุทซันติงโอ้ไฟโดดโอ้เพื่อนก็โดนไฟโดดโอ้ย
โอ้ ไฟดูด โอ้ย
เอ้ามีอีเวนต์ใหม่เกิดขึ้นเลยครับโอ้โห
อะไรเนี่ย นี่ไงคุณยายที่ผมบอกว่าตามผมตามหาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยายโหด ไอ้เจ้าแพะออกไปจากบ้านฉันออก
ไอ
ไอ้แพะนี่อ้าวคุณยายขี่หลังอุ้ย
อะไรอ่ะ
จีจีกันมาเจอทางลับของบ้านคุณยาย
ผมเอาคุณยายไปด้วยดีกว่า
ไปคุณยาย
<laughs>
พาคุณยายไปส่งในบ้าน
พวกเราก็ไม่ตามโอเค
คุณยายหาย
ไม่คุณยายไม่เป็นไรผมเข้าไปเลยดีกว่า
สวยแน่คุณยายดักอยู่ข้างบน
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เฮ้ยเกม8 บิต
เฮ้ยอะไร เอ้ย8 บิตเฉย นี่มันดูมนะชัด
โอ้เฮ้ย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 คุณยาย
เอ้ยคุณยายมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมว่าผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนใส่
เฮ้ย
rocket launcher ดีกว่าคุณยายมาบวกกันเปล่า
โอ้ดิเอาดิเอาดิเอาดิดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามาดิ ไหนโอ้ยคุณยายไม่โหดว่ะ
ไปเดี๋ยวคุณยาย
เฮ้ย เอ้ย
นี่ผมเคยเห็นคลิปวิดีโอนะเขาบอกว่าให้เราแดดจัดการคุณยายทั้งหมดในด่านนี้เราจะได้คุณยายมาอยู่คนบนหลังเรา โอ๊ย
ไอ้โอ้โหคุณยายปืนอะไรเนี่ยบาซูก้าลูกบอลเหรอ
ยิงตูดแพะ
ไอ้
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ใช่ไหม
รถเข็นคุณยาย
โอ้
นี่
ยคุณยาย
ยังโหด คาริง
บายเจ้าแพะฉันยอมรับนาย ว่านายเก่งจริงฉันจะไปเป็นเพื่อนของนาย
นี่คือแพ้ที่ผมชอบที่สุดแล้วแพ้แข็งแกร่ง โอ้คือเกมมันมากเลยนะทุกคนแต่ว่าเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
จะลาไปไหนล่ะหลาน
อ๋อไม่ได้ลาจากคุณยายครับแต่ต้องลาจากคุณผู้ชมที่ดูคุณยายอยู่นั่นแหละโอ
ฉันพร้อมที่จะถือบ้องไฟไป
้ย เดี๋ยวนะผมลืม
ผจญภัยกับเจ้าแล้ว
เดี๋ยวป้าเซ็นเซอร์ให้หน่อยนะ คุณยาย
เฮ้ยคุณยายเขาใส่กางเกงใน
เปลี่ยนดีเลยคุณยายขี้ขาดโอ้ยูทูบไม่เข้าใจงาน
นี่ เฮ้ย
นั่นอีเจ้าหมอนี่มันแอบตกปลาบ้านฉันไป
โอ้มันก็กว้างอยู่นะเนี่ย
กว้างดีโหใหญ่โคตรกว้างเลยแผนที่ใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวผมขอไปสำรวจโรงงานแป๊บหนึ่งเฮ้ยคืออะไรเฮ้ย โอ้โห
นี่อุ้ยโคตรเท่เลยโอ้ยเล่นสเก็ตเลยมันเฮ้ย
ผมโอ้
ไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ไปเรื่อยๆเราไปโรงงาน
ไปเรื่อย นี่ไงโรงงาน
ผมว่าเราต้องปลอมตัวนะเดี๋ยวคนรู้ว่า
คุณยายนี่แหละจะทำแผลแตก
โอเคฉันขอไอ้คุณยาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมจะเป็นคนส่งกล้วยแล้วกัน โอ้ประตูพังไม่ได้เลย
มีประตูโอ้โห
อ๋อนี่ไง อ๋อมีคนส่งกล้วยกันเหรอ
เฮ้ยวะ จะมาทำอะไรเนี่ยเอาคุณยายมาไหม
ผมมาส่งกล้วยกับคุณยายครับ
ไหนกล้วยของเก่งอย่ามาโกหก
นี่เอาไปกินละ
กล้วยยักษ์โอ้โหเต็มหัว
โอ้ย
อ้าวเพื่อนไปไหนอ้าวเพื่อนไปไหนวะแล้ว
บินหนีไปเลยโอเคครับผมวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
หันมาดูครับ กดไลค์นะครับเดี๋ยวเราจะลง
ใครเยอะๆกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผม
คลิปนี้เยอะๆนะครับถ้าใครชอบ
ครับ
Goat Simulator นะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย